สวัสดีครับผู้ติดตามเพจบันเทิงมวยไทย และช่องมาสเตชันคลิปนี้จะมารายงานเรทไม้แรก พร้อมวิเคราะห์ฟันธงศึกมวยไทย7สี ที่จะชกกันในวันอาทิตย์ที่ 13 กรกฎาคมนี้ เปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ ทัพหลวงเพชรเกียรติเพชร พบกับพรนำโชคสภูมิพัฒน์จะชกกันในพิกัด 125 ปอนด์มาดูที่นักมวยมุมแดงทัพหลวงเพชรเกียรติเพชร หรือว่าทัพหลวงอเมืองชุมแพ นักชกวัย 19 ปีจากจังหวัดขอนแก่น สูง 168 เซนติเมตร ชกมวยมาแล้วกว่า 70 ไฟต์น้ำหนักปล่อยๆ 59 กิโลกรัม ทัพหลวงเป็นมวยไฟเตอร์ เป็นมวยเปิดเกมประเภทเตะขาต่อยหมัด ศอกคมหมัดหนักประเภทซ้ายนับขวาน็อกกล้าแลกกล้าบวก หัวจิตหัวใจสู้เกินร้อย ซ้อมที่ค่ายมวยเพชรเกียรติเพชร สถิติ 5 ไฟต์ที่ชกไว้ชนะ 3 แพ้ 1 ชกโชว์ 1 ไฟต์ ไฟต์ล่าสุดชนะน็อกยก 2 ดาวสยาม สเดชพันธ์ ที่สนามมวยช่อง7สีเมื่อวันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกนักมวยมุมน้ำเงินพรนำโชคสภูมิพัฒน์นักชกวัย 19 ปีจากนครศรีธรรมราชสูง 170 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ 60 กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า 40 ไฟต์พรนำโชคเป็นมวยเข่าแข็งแรงประเภทเดินเปิดเกม คว้าคอล็อกคอปล้ำในตีเข่า ประเภทขยันเดินขยันเปิดเกม ซ้อมที่ค่ายมวยสภูมิพัฒน์จังหวัดนครศรีธรรมราช สถิติการชก 5 ไฟต์ชนะ 1 แพ้ 4 ไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนปราบพิภพเอราวัณที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย เมื่อวันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมา สำหรับมวยคู่นี้ก็เป็นคู่มวยแก้มือเคยชกกันมา 1 ไฟต์เมื่อวันที่ 25 สิงหาคมปีที่ผ่านมา ไฟต์นั้นเป็นทัพหลวงที่เอาชนะมาได้แบบสนุก ไฟต์นี้ทีมงานเกียรติเพชรจัดให้มาแก้มือกันใหม่ จะชกกันในพิกัด 125 ปอนด์ ทัพหลวงประเภทเตะหนักต่อยแรง เป็นมวยมีนาทีทองมีลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอด เป็นมวยผู้จัดหน้าเสือเสียงเชียร์บรรยากาศในเวทีถือว่าดีมาก ต้นๆได้ลุ้นนับน็อกก่อน ในขณะที่พรนำโชคเป็นมวยเข่า ประเภทวงในแข็งแรง เปิดเกมมีลูกเดินมีลูกขยัน เป็นมวยหัวจิตหัวใจดีแต่ว่าช่วงหลังฟอร์มการชกไม่ค่อยดีแพ้มา 4 ไฟต์ติดต่อกัน ไฟต์นี้ต้องการเกิดน่าสนใจว่าจะเกิดได้หรือไม่ คู่นี้เป็นมวยคนละทรงประเภทอาวุธหนักแรงลุ้นนับลุ้นน็อกอยู่ที่ทัพหลวง ประเภทวงในแข็งแกร่งอยู่ที่พรนำโชค เรทไม้แรก ทัพหลวงต่อ 3-2 ชอบทัพหลวงเพชรเกียรติเพชร สภาพร่างกายดูดีกว่า ต้นๆได้ลุ้นนับลุ้นน็อกก่อน ประเภทเตะขาต่อยหมัดฟันศอก เบียดไปเบียดมาอาวุธมวยของทัพหลวงจะหลากหลายกว่า ส่วนทางด้านพรนำโชคไฟนี้ดูว่าเสียเปรียบทางมวย ต้องลงทุนเดินเบียดวงใน ถ้าจับวงในตีไม่ได้ก็ตัวใครตัวมัน วงนอกก็ดูว่าจะเสียเปรียบทางด้านทัพหลวง ช่วงหลังสภาพร่างกายของพรนำโชคไม่ค่อยดีและเป็นมวยเคยแพ้มา ชอบไปที่ทัพหลวงเพชรเกียรติเพชร อาวุธคมกว่าไฟนี้จะเอาชนะพรนำโชคสภูมิพัฒน์ย้ำแค้นไปได้อีกครั้ง มาดูมวยคู่ที่ 2 ก้องนูโวบางแสนไฟคลับ พบกับเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวง จะชกกันในพิกัด 125 ปอนด์ มาดูที่นักมวยมุมแดงก้องนูโวหรือว่าก้องภพวอสุขสันต์นักชกวัย 20 ปีจากจังหวัดเพชรบูรณ์สูง 177 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ 62 กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า 40 ไฟต์ก้องนูโวเป็นมวยอาวุธครบเครื่อง เป็นมวยขวารูปร่างสูงยาว ประเภทเตะขวาต่อยขวา เตะต่อยแรง วงในมีปล้ำรัดมัดตีในเหนียวแน่น หมัดศอกอันตรายอาวุธหลากหลาย นอกได้ในดีเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรง ซ้อมที่ค่ายมวยบางแสนไฟท์คลับจังหวัดชลบุรี สถิติ 5 ไฟต์ชนะ 2 แพ้ 3 ไฟต์ล่าสุดชนะน็อกยก 3 อาชาในวออรุชาที่จังหวัดสระแก้ว เมื่อวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวง วัย 18 ปีจากจังหวัดศรีสะเกษสูง 175 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ 60 กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า 38 ไฟต์เพชรก้องฟ้าเป็นมวยซ้ายเป็นมวยฝีมือครบเครื่อง ประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายวงในก็มีขวางหน้าค้ำแทง ประเภทสูงยาวเข่าดีศอกระยะประชิดอันตราย ซ้อมที่วอเทคโนหลวงปู่สวง จังหวัดศรีสะเกษสถิติ 5 ไฟต์ชนะ 2 แพ้ 3 ไฟต์ล่าสุดชนะน็อกยก 1 ไข่มุกขาวันของโอม WK ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมา มวยคู่นี้ซ้ายกับขวาประเภทสูงยาวรูปร่างดีด้วยกันทั้งคู่ ก้องนูโวหรือก้องภพดีกรีแชมป์มวยรอบปูนเสือ เป็นมวยอาวุธครบเครื่องประเภทเตะต่อยแรง เดินได้ฝีมือได้ล่าสุดถือว่าแจ้งเกิดไว้สวย ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยบางแสนไฟคลับ บรรยากาศเสียงเชียร์ชกที่เวทีมวยช่อง7สีถือว่าจะดีเป็นพิเศษ ในขณะที่เพชรก้องฟ้าเป็นมวยซ้าย เป็นมวยสูงยาวประเภทดักเตะดักแทง ศอกสับศอกสวนอันตรายไฟล่าสุดถือว่าแจ้งเกิดได้สวยเหมือนกัน มวยคู่นี้ประเภทอาวุธหนักแรงด้วยกันทั้งคู่ เรทไม้แรก ก้องโนวาต่อ 5-4 ชอบไปที่ก้องโนโวบางแสนไฟคลับ นอกได้ในดีประเภทเดินเบียดเดินบท แต่นำปล้ำตีมีลูกดื้อมีลูกขยัน เบียดไปเบียดมาการยืนยันก้องนูโวจะดีกว่า ไฟนี้อยู่ในทีมงานของบางแสนไฟคลับ บรรยากาศเสียงเชียร์ในเวทีนี้ดีกว่าแน่นอน ลุ้นได้ทั้งเกมสั้นเกมยาวแลกกันเบียดไปเบียดมาท้ายๆดูดีกว่า ไฟนี้ก้องนูโวบางแสนไฟคลับ จะเอาชนะเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สูงไปได้ มาดูมวยคู่ที่ 3 เป็นรองคู่เอกของรายการ ยกคีรีทีเอ็นมวยไทย พบกับเพชรฤทธิ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิม จะชกกันในพิกัด 119 ปอนด์ มาดูที่นักมวยมุมแดงหยกคีรีทีเอ็นมวยไทย นักชกวัย 24 ปีจากสุรินทร์สูง 165 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ 59 กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า 100 ไฟต์หยกคีรีเป็นมวยเข่าแข็งแรงประเภทคว้าคอล็อกคอปล้ำรัดมัดตีเข่าในเหนียวแน่น ต่อยหมัดฟันศอกรุนแรง เป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรง หัวจิตหัวใจสู้เกินร้อยมีลูดื้อลูกขยัน มีหลายก๊อกซ้อมที่ค่ายมวยทีเอ็นมวยไทย สถิติ 5 ไฟต์ชนะ 2 แพ้ 3 ไฟต์ล่าสุดแพ้แตกยกที่ 4 ให้กับเด่น 10 นายกทวีประพงศ์ที่เวทีมวยช่อง7สีเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกนักมวยมุมน้ำเงินเพชรฤทธิ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิม นักชกวัย 20 ปีจากบุรีรัมย์สูง 171 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ 56 กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า 100 ไฟต์เพชรฤทธิ์เป็นมวยเข่าผสมฝีมือประเภทอาวุธครบเครื่องเป็นมวยขวาเตะขวาต่อยขวา ในก็มีลูกขวางหน้าคำแทง อาวุธหลากหลาย หลักเหลี่ยมไอคิวสมองมวยดี ซ้อมที่ค่ายมวยพีเคแสนชัยมวยไทยยิม สถิติ 5 ไฟต์ชนะ 3 แพ้ 2 ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนทศกัณฐ์ชนครศรีที่จังหวัดสตูล เมื่อวันที่ 28 เมษายนที่ผ่านมา สำหรับมวยคู่นี้สดบทเก๋า หยกคีรีเป็นนักมวยรุ่นที่กระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่า เป็นมวยเข่าแข็งแรงมีหลายก๊อกประเภทต่อยหมัดนำปล้ำตีเข่าในเหนียวแน่นร่างกายดีต้นๆไม่ค่อยออกอาวุธมักจะมาเร่งยก4ยก5ช่วงหลังนี่แพ้ติดต่อกันหลายไฟในขณะที่เพชรฤทธิ์เป็นนักมวยรุ่นน้องไฟนี้ปล่อยเวทขึ้นมา119ปอนด์เพชรฤทธิ์เป็นมวยเข่าผสมฝีมือเป็นมวยขวาแต่ว่าซ้ายหน้าออกได้แม่นหวังผลวงในมีลูกขวางหน้าป้ายหน้าคำแทงได้หนุ่มได้สดสภาพร่างกายดีกว่าเรทไม้แรกเสมอหยกคีรีมวยคู่นี้ชอบเพชรฤทธิ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิมจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมสมองมวยดูดีกว่าต้นๆจะออกนำไปก่อนวงในก็มีลูกขวางหน้าป้ายหน้าคำแทงดูว่าไม่แพ้มวยเข่าได้เปรียบรูปร่างช่วงชกได้ลอยกว่าหยกคีรีไม่ค่อยออกอาวุธในช่วงต้นๆชอบไปเร่งยก4ยก5ช่วงหลังๆเร่งไม่ขึ้นไล่ไม่ทันสภาพร่างกายไม่ค่อยดีชอบไปที่เพชรฤทธิ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิมสดกว่ารูปร่างได้เปรียบจังหวะฝีมือทรงมวยทางมวยก็ดูว่าได้เปรียบไฟนี้เพชรฤทธิ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิมจะเอาชนะหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยขึ้นชั้นไปได้มาดูมวยคู่ที่4เป็นคู่เอกนำรายการวันชัยน้อยพานทองยิมพบกับเพชรสยามจอพัทยาจะชกกันในพิกัด122 ปอนด์มาดูที่นักมวยมุมแดงวันชัยน้อยพานทองยิมหรือว่าวันชัยน้อยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมหรือว่าเก่ากว่านั้นก็คือวันชัยน้อยสิงห์ปลาปากน้อยนักชกวัย 25 ปีจากนครพนมสูง 165 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 58 กิโลกรัมชกมวยมาแล้วกว่า 100 ไฟต์วันชัยน้อยเป็นมวยซ้ายเป็นมวยฝีมือครบเครื่องประเภทเตะขาต่อยหมัดเตะหนักต่อยแรงหมัดศอกคมหลักเหลี่ยมฝีมือดีซ้อมที่ค่ายมวยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมสถิติ 5 ไฟต์ชนะ 3 แพ้ 2 3 ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนเด่น 10 นายกทวีประพงศ์ที่เวทีมวยช่อง7สีแพ้คะแนนขุนศึกเล็กบุมเด็กเสียนที่เวทีมวยราชดำเนินไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนฉลามดามนายกเอท่าสาลาเมื่อวันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมาที่เวทีมวยช่อง7สีส่วนคู่ชกนักมวยมุมน้ำเงินเพชรสยามจอพัทยากีฬาสยามนักชกวัย 19 ปีจากจังหวัดสุรินทร์สูง 170 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อย 60 กิโลกรัมชกมวยมาแล้วกว่า 100 ไฟต์เพชรสยามเป็นมวยซ้ายประเภทฝีมือครบเครื่องประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเตะดักแทงรูปร่างสูงยาวมีลูกถีบทำลายจังหวะศอกสับศอกสวนอันตราย วงในก็มีขวางมีค้ำแทงหลักเหลี่ยมสมองมวยดีซ้อมที่ค่ายมวยจอพัทยากีฬาสยามจังหวัดสุรินทร์สถิติ 5 ไฟต์ที่ชกไว้ชนะ 2 แพ้ 3 3 ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนเพชรสังวานสอสมานกาเมนที่จังหวัดบุรีรัมย์ชนะคะแนน2พยัคฆ์ JP Power ที่เวทีมวยช่อง7สีไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนปานเทพศิษย์หนุ่มน้อยศึกมาตุภูมิมวยไทยที่จังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมามวยคู่นี้ก็ซ้ายเจอซ้ายวันชัยน้อยเป็นนักมวยรุ่นพี่ประเภทเตะขาต่อยหมัดศอกสับศอกสวนอันตรายต้นๆมีโอกาสลุ้นนับน็อกไฟนี้ปล่อยเวทขึ้นมาชกที่ 122 ปอนด์เป็นไฟแรกเป็นรุ่นพี่ได้เก๋าได้กระดูกมวยในขณะที่เพชรสยามเป็นนักมวยรุ่นน้องเป็นมวยซ้ายเป็นมวยฝีมือครบเครื่องประเภทตั้งรับจับทางช่วงหลังก็ถือว่าสดขึ้นมาเป็นมวยซ้ายหลักเหลี่ยม IQ สมองมวยดีเวท 122 ปอนด์ถือว่าเป็นเวทธรรมชาติของเพชรสยามสดบทเก๋าประเภทลูกหนักลูกแรงกระดูกมวยดีอยู่ที่ทางด้านของวันชัยน้อยประเภทจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยม IQ ได้หนุ่มได้สดนี่อยู่ที่เพชรสยามซ้ายหนักแรงกับซ้ายฝีมือเรทไม้แรกวันชัยน้อยต่อ 5-4 ชอบไปที่เพชรสยามฝีมือต้นๆดูได้เปรียบประเภทตั้งรับจับทางหากไม่พลาดโดนเจาะยางแตกหรือโดนหมัดโดนศอกนับน็อกไปก่อนท้ายๆหลักเหลี่ยมฝีมือมวยจะดูดีกว่าประเภทดักถีบดักแทงกินเหลี่ยมกินส่งจังหวะฝีมือดูจัดกว่าและที่สำคัญเวท 122 ปอนด์เป็นเวทธรรมชาติของเพชรสยาม ส่วนวันชัยน้อยไฟนี้ปล่อยเวทขึ้นมาครั้งแรก คู่นี้เคยประกบกันมาก่อนเป็นทางด้านวันชัยน้อยที่ถอนออกไป เนื่องจากมีอาการป่วยดูว่าสภาพร่างกายจะเป็นรอง ชอบเพชรสยามจอพัทยาสดกว่าฝีมือจัดจ้านกว่า ไฟนี้จะเอาชนะวันชัยน้อยพานทองยิมไปได้ มาสรุปกันอีกครั้ง คู่ที่ 1 ชอบไปที่ทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรอาวุธหลากหลายกว่า เป็นมวยมีนาทีทองมีลุ้นนับน็อกได้ตลอด มวยเคยชนะมาความมั่นใจมีมากกว่า ไฟนี้จะเอาชนะพรนำโชคสภูมิพัฒน์ไปได้ คู่ที่ 2 ชอบไปที่ก้องนูโวบางแสนไฟคลับมีลูกดื้อมีลูกเดินมีลูกขยัน เบียดไปเบียดมาการยืนระยะดีกว่า บรรยากาศเสียงเชียร์ในเวทีดีกว่า ไฟนี้จะเอาชนะเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สูงไปได้ คู่ที่ 3 รองคู่เอกชอบไปที่เพชรฤทธิ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิมได้หนุ่มได้สดจังหวะฝีมือทางมวยทรงมวยดูได้เปรียบไฟนี้จะเอาชนะรุ่นพี่หยกคีรีทีเอ็นมวยไทยขึ้นชั้นได้ คู่ที่ 4 เป็นคู่เอกนำรายการ ชอบเพชรสยามจอพัทยา ร่างกายดีกว่าฝีมือจัดจ้านกว่า เวท 122 ปอนด์ถือว่าเป็นเวทธรรมชาติ ไฟนี้จะเอาชนะรุ่นพี่วันชัยน้อยพานทองหยิบไปได้ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการให้ข้อมูลนักมวย เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ล่วงหน้าศึกมวยไทย7สีในวันอาทิตย์ที่ 13 กรกฎาคม 2568 คู่มวยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ขอบคุณที่ติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้า เรทหลังชั่งในเช้าวันอาทิตย์ เวลาประมาณ 10 โมงครึ่งสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
มวยไทย7สีที่ทุกความมันตีกันตู้แตกหน้าแหกอีกแล้วเธอต้องดูต้องชม ชมสดสดนะเธอ วันอาทิตย์บ่าย2 โมงกว่าหันหน้าเข้าจอ ชมมวยตู้มวยไทย7สีมีมายาวนานชมสดสดนะเธอ สี่คู่มวยไทยอาวุธทับครบเครื่องหมัดเท้าเข้าศอกออกกันนัวรัวรัวให้หนักสังเวียนนักสู้ลูกผู้ชายเยอะที่มวยในตำนานสืบสานมรดกไทยดังไกลทั่วโลกมวยไทย7สี เสียงระฆังดังกึกก้องเพื่อนพ้องต่างเชียร์นักสู้มวยไทยมัดเท้าเข้าศอกออกกันนัวรัวรัวให้นักซ้ายนักขวานักสู้เดือดเลือดสานมันทะลุจอมวยไทย7สี ฉีกจิตทุกความมันตีกันตู้แตกหน้าแหกอีกแล้วเธอต้องดูต้องชม สดสดนะเธอเออเออ สี่คู่มวยไทยอาวุธครบเครื่องหมัดเท้าเข้าศอกออกกันนัวรัวรัวให้หนักสังเวียนนักสู้ลูกผู้ชายเยอะที่มวยใน